ข้อที่สี่ คุณเคยเห็นกระจกไหมกระจกส่องหน้าอ่าที่เป็นกลมๆวงเล็บว่าต้องเป็นกลมๆนะคะให้คุณพก ในกระเป๋าคุณ เดินทางไปไหนก็ตาม หรือคุณจะขึ้นรถไปไหนก็ตามกระเป๋าที่คุณเอาไปหรือบนรถของคุณไว้ในรถเลยก็ได้นะคะต้องมีกระจกวงกลมสีวงกลมอะค่ะเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากหรือ ใครที่มีแป้งแล้วแล้วมีกระจกนะคะ อ่าอย่างเงี้ยค่ะ กระจก ก็ได้นะคะ อ่าเนี่ยค่ะกระจกอันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะยังไม่แกะตรงนี้อ่าถ้าแกะแล้วแวบเลยอะค่ะนะคะ พกกระจก ใส่กระเป๋าหรือรถที่เราจะเดินทาง กระจกสื่อถึงอะไรทุกคนถ้ามีคนทักคุณหรือคุณรู้สึกว่าคุณปีชงหรือคุณไปดูดวงมาแล้วไม่ดีกระจกอะค่ะมันจะส่องแล้วมันจะตีออก แต่กระจกอะค่ะคุณเคยได้ยินไหมกระจกจะดูดแต่ข่าวดีแต่อะไรที่ไม่ดีมันจะเป็นพลังงานนะคะที่สะท้อนออกไปได้เพราะฉะนั้นเขาเชื่อกันว่าการที่เราพกกระจกใส่กระเป๋าไว้หรือในรถก็ตามนะคะแต่ต้องเป็นวงกลมนะคะ แคล้วคลาดหนึ่งแคล้วคลาดสองกระจกจะดูดแค่เรื่องที่ดีอะไรที่ไม่ดีจะผ่อนหนักให้เป็นเบาเพราะเขาจะผ่อนออกนะคะเพราะกระจกอะค่ะมันสะท้อนทุกคนเหมือนเหมือนคุณนะคะถ้าอย่างเงี้ยคุณจะไม่เห็นหน้าตัวเองเลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณดูกระจกปุ๊บเห็นไหมกระจกเขาจะสะท้อน ดูที่จิตสมมุติคุณส่องกระจกคุณแต่งหน้าคุณจะบอกอ่าสวยแล้วไปได้ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณส่องกระจกโห ทำไมวันนี้หน้าเหี่ยวผิดปกติวะเฮ้ยทำไมวันนี้ปากหย่อนยานผิดปกติอุ้ยทำไมวันนี้ปากดำดำคุณเห็นอะไรไหมกระจกอะค่ะจะสะท้อนจะสะท้อนออกเลยนะคะสะท้อนแล้วมันไปเห็นที่ไหนมันไปเห็นที่จิต เมื่อคุณชอบจิตมันเบิกบาน เมื่อคุณไม่ชอบจิตมันห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันค่ะกระจก พอมันสะท้อนข่าวดีมันชอบมันจะเก็บไว้ให้คุณเลยดูดพลังงานให้คุณแต่ถ้ามันไม่ชอบ กระจกมันจะตีออกเลยค่ะนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในตลับก็ไม่เป็นไรนะคะถึงแม้จะอยู่ในตลับก็ไม่เป็นไรถือว่าคุณมีกระจก ติดตัว โอเคนะคะ